น้ำลำไยสดทำง่ายมากๆ มาดูวิธีการทำกันเลย เราก็เตรียมเนื้อลำไยนะคะ เราจะคว้านเอาเมล็ดออกด้วยช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ นี่คือลำไยที่เก็บมาจากสวนนะคะ นำลำไยไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ทั้งเปลือกของเขานะคะ เพราะว่ามันจะมีขุยสีแดงเล็กๆนะคะ เราควรจะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้ปลายช้อนเนี่ยแหละค่ะ ควักเอาเมล็ดในของเขาออกนะคะ แล้วก็แกะเอาเนื้อของเขานะคะ วิธีการ เรานะคะก็บีบลำไยก่อนนะคะ ให้เขาแตกออกแบบนี้แล้วก็แกะตรงส่วนหัวเขาออกนะคะ แล้วก็ใช้ปลายช้อน นะคะ ดันเข้าไปนะคะ ตรง หัวของเขาแล้วก็ คว้านรอบๆนะคะ แล้วก็ดึงเมล็ดเขาออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็แกะเปลือกนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ให้ หมดลำไยนี่เลยนะคะ อันนี้รสใช้ไม่ถึงครึ่งกิโลนะคะ ใครชอบเนื้อลำไยเยอะก็ใส่เยอะ ถ้าใครชอบน้ำลำไยเยอะก็ใส่น้ำเยอะนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ ถ้ายังมีเศษ ฝุ่นนะคะ ก็สามารถนำไปล้างน้ำได้ แต่อันนี้ รู้สึกว่าโอเคแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเตรียมน้ำตาลนะคะ รสใช้น้ำตาลทรายขาวของมิตรผลนะคะ อันนี้ประมาณครึ่งถ้วยเนี่ยค่ะ แล้วก็ ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อให้เขามีสีน้ำตาลเข้มหน่อยๆนะคะ หรือใครไม่ชอบสีเข้มก็ใช้น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวก็ได้ ใครมีน้ำอ้อยนะคะ ก็สามารถใช้น้ำอ้อยได้นะคะ เราก็ตั้งน้ำสะอาดนะคะ ใส่ในหม้อ อันนี้ก็เกือบลิตรนะคะ น้ำที่ใส่ลงไปนะคะ และขยำใบเตยนะคะ ใส่ไปสัก 2-3 ใบนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็ต้มให้เดือดนะคะ พอเขาเดือดได้สักพักนะคะ ก็ลองมาเปิด ดูนะคะ จะหอมกลิ่นใบเตยมาก รสจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ อันนี้ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะลงไปนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบความ ใครชอบสีเข้มก็ใส่เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะ ถ้าชอบหวานน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว ซึ่งอันนี้รสกะปริมาณเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ย ไม่ค่อยชอบหวานมากนะคะ ก็จะใส่ในปริมาณที่คิดว่า ใส่แล้วมันจะไม่หวานมากก็คือจะชิมก่อนนะคะ คนให้เขาละลายนะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้สักพักแล้วก็ชิมดูค่ะว่าความหวานเนี่ยโอเคตามที่เราชอบไหมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อลำไยเนี่ยเขาก็จะมีความหวานของเขาอีกนะคะ ดังนั้น เราก็เผื่อความหวานจากเนื้อลำไยด้วยนะคะ เมื่อกี้ชิมดูแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายอีกหน่อยค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ แล้วก็คนนะคะ ให้ละลายแล้วก็ปิดฝาตั้งทิ้งไว้นะคะ พอเดือดอีกรอบนะคะ ก็เปิดฝา โอ้โห ทุกคนคือหอมใบเตยมากนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่นี่เลยเนื้อลำไยนะคะ ที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝา ต้มให้เขาเดือดอีกสักรอบสองรอบนะคะ ให้เนื้อลำไยเนี่ย มันสุกฉ่ำนะคะ ใครชอบเนื้อลำไยเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำไปนะคะ อันนี้ เปิดฝาอีกรอบแล้วนะคะ ก็เราจะตักใบเตยนะคะ ออกทิ้งแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าเขามีฟองเกิดขึ้นนะคะ ก็ตักฟองที่ลอยอยู่ด้านบนนะคะ ทิ้งนะคะ ตั้งทิ้งไว้อีกสักพักนะคะ โดยเราจะลด ปริมาณไฟหรือแก๊สลงนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ชิมอีกรอบนะคะว่าโอเคไหม ถ้าโอเคแล้วก็ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็จัดพร้อมเสิร์ฟนะคะ ด้วยแก้วสวยๆค่ะ ใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ตักลำไยราดลงไปได้เลยนะคะ ชิมดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ